มา จะมานั่งเล่าวันนี้มาสองคน เดี๋ยวป้าเดี๋ยวต่างคนต่างมานี่มาจาก
อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
ครับ อาชีพ
ช่างตัดผมครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคุณตอนนี้
สี่สิบสองครับ
อยู่ในอำเภอเหรอ
อยู่ห่างจากอำเภอสิบกิโลบ้านนอกครับ
เอาก็ใกล้ๆกับคุณหน่องเลย
ครับ
คุณหน่องก็ทำงานอยู่ตรงนี้
ครับ
เออ
ก็รู้จักพี่หน่องทางไลน์ครับ
เออเดี๋ยวคุณหน่องมาพรุ่งนี้
ครับ
เออ
เขาเฟซ
ใช่ไหมเธอบอก
ครับเขา Messenger มาบอกผมอยู่ครับ
เออเพราะว่าจะให้แกมาดูไฟ แกจัดทีมช่างมาดูไฟทำประปาให้หน่อยตรงนั้นเดี๋ยวจะ ให้แกช่วยสร้างทำบ้านให้
ครับ
ลูกศิษย์เพราะว่าแกนี้แกภาระแกทางนู้นแกยังวางไม่ได้แกอยากมาช่วยอาจารย์
ครับ
ส่วนคุณคุณพี่ มาจากไหน
สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์
ค่ะ
มันมาเชื่อมต่อกันอยู่ตรงนี้เนาะปะทายใช่ไหม
ไม่ค่ะ สุรินทร์บุรีรัมย์
ไม่มันออกมาทางเส้นปะทายไหม หรือมาเส้นโคราช
ไม่เห็น มีเส้นโคราช
เออ แล้วก็ออกมา บำเหน็จนรงค์นี้เลย
ค่ะ
เออ แล้วเป็นยังไงสองท่านเนี่ยมาเจอคลิปผมมาโดยความบังเอิญยังไง ผักนี้สวยมาก
เพิ่งเพิ่ง เพิ่งเห็นคลิปอาจารย์ได้ยังไม่ถึงเดือนค่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวซักประวัติคนนี้ก่อน
ครับ
สนใจเรื่องธรรมะมานานขนาดไหน
ธรรมะเหรอคะ
ได้จังเลยในทีมวะ
จริง ๆ แล้วไม่ค่อยเข้าวัด
อืม
จะเข้าวัด แต่เวลาโรงเรียนเขาพาไปก็จะได้ไปนั่งสมาธิก็พาเด็กนักเรียนไปก็จะได้นั่ง
โอ้เป็นครูใช่ไหม
ค่ะ แต่เกษียณเมื่อ
ครูที่มาหาผมเยอะจริงๆเลย
เกษียณเมื่อเดือนตุลาเนี่ย
ทีนี้ชีวิตเป็นของกูแล้ว
<laughs> เพิ่งรู้
<laughs>
เพิ่งรู้ว่าชีวิตเกษียณชีวิตคนไม่ทำงานนี่มีความสุขมาก
เออ เออ เออมันต้องหาทางเส้นทางสุดท้ายไง
เมื่อเมื่อก่อนตื่นตีสี่
เออ อืม
ตื่นตีสี่ ออกจากบ้านประมาณสักหกโมงกว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จ
ก็ล้างไปเลยถ้ามันไม่มีน้ำล้างเลยนะ
กลับถึงบ้านก็มืดค่ำ
มามาล้างเองมาไม่ต้องให้แม่ล้างมา
ทางนู้นเบาๆหน่อยสัมภาษณ์ แล้วไง
ค่ะ
ทีนี้มาสนใจเรื่องธรรมะยังไง
ก็ จริงๆอะเรียนเรื่องจิต มาบ้าง
อืม ครับ
คือฟังไลน์ฟังอะไร ฟัง ฟังคลิปฟังอะไรอะ แล้วก็อยู่ๆก็มาคิด เอ๊ะ ทำไม ทำไม ใครอะเป็นคนทำให้ มนุษย์มันตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย ไม่รู้อยู่ๆมันคิดขึ้นมาเฉยๆอะ
อืม
ทำไมเกิดเวียน ทำไมเวียนว่ายตายเกิดมา ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำ แล้วก็ร้องไห้อยู่คนเดียว
อืม
ก็ ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ๆมันก็อยู่ๆมันก็สนใจขึ้นมา รู้ว่า รู้ว่า เออ คนเราเนี่ย เมื่อก่อนไม่รู้นะ
อืม
รู้แต่ว่ามันต้องเกิดต้องตาย ต้องเกิดต้องตาย ต้องเกิดต้องตายอย่างเงี้ย
อืม
ไม่รู้ว่า เออ มันไม่สามารถ ไม่ ไม่ต้องเกิดก็ได้ มันมีวิธีการไม่ต้องเกิดก็ได้เนี่ย
อืมอืม
รู้แล้วก็เลยสนใจเลยค่ะ
แล้วเริ่มต้นจากการ ปฏิบัติด้วยการฟัง
ไม่ไม่เคยปฏิบัติ
ฟัง
แทบจะไม่เคยปฏิบัติเลยค่ะสมาธิแล้วก็ฟุ้งก็ไม่ค่อยได้นั่ง
เริ่มต้นจากการฟัง
ค่ะ
ฟังมานานยัง
ฟังคลิปของอาจารย์เหรอ
ไม่ทั้งหมด
ส่วนมากจะฟังแต่ฟังแต่เรื่องจิตวิญญาณมากกว่าค่ะแต่อยู่ๆของอาจารย์ก็อยู่ๆก็จะมีจะมีของอาจารย์หลวงพ่อเทียนนะคะ
อืม อืม
ที่เขาพาทำรู้สึกตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกตัวเราก็รู้สึกตัวรู้บ้างอ่ะหลงบ้างรู้บ้างหลงบ้างมาประมาณสักสามสี่เดือนแล้วก็มาเจอคลิปของอาจารย์ประมาณสักครึ่งเดือนนี่ค่ะ
อืมอืม
ตอนประมาณกุมภา
อืม
ต้นต้นกุมภาเนี่ย
ถ้าหลวงพ่อเทียนเนี่ย เจอ ถ้าไปหาท่านก็ค่อนข้างจะยากนะ
เคยไปเข้าสมัยอยู่กรุงเทพเคยไป พาพี่ที่พาครูที่โรงเรียนด้วยกันอ่ะไปไปนั่งสมาธิแล้วไปก็ให้เราทำมือโดยที่เขา
หลวงพ่อเทียนเหรอ
ค่ะโดย
เคยไปหาท่านแล้วใช่ไหม
มันเป็นมันเป็นสาขาเขานะคะ
ไม่ถ้าจะไปหาท่านโดยตรงนี่ยากยิ่งตอนนี้ยิ่งยาก
ค่ะ เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ทำไมให้เราทำมือแต่ไม่บอกว่าเป็นของลูกแต่เราก็เดินไปเข้าสมาธิกับเขาโดยที่เราก็ไม่รู้ว่านั่นคือหลวงพ่อเทียนทำมือเราก็ทำทำทำไมเนาะทำทำไมเนาะก็พากันทำนะวันหนึ่งวันแล้วก็พากันเดินออกมาเฉย
อืม อืม นั่นแหละ นั่นแหละเพราะว่าตอนนี้จะเข้าหาจะเข้าหาหลวงพ่อเทียนนี่ค่อนข้างยากแต่ว่าถ้าเข้าหาลูกศิษย์ท่านน่ะได้
ๆขอโทษค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อเทียนไม่อยู่แล้ว
ฟังแต่คลิปของอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มนะคะ
อืม อันนี้ก็ยังไม่ปล่อยตัวรู้ตัวสุดท้ายก็รักษาความรู้ตัวอยู่ ถ้าเขาปล่อยในนี้จบเลย รักษาวิญญาณจนนาทีสุดท้าย เออไม่ยอมปล่อยยอมวาง ยังเคลื่อนอยู่นั่นน่ะกระดิกนิ้วอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้จะกระดิกนิ้วเพื่ออะไร เออ ของใครไม่เกี่ยวของผมนะ อืมนั่นแหละ เนี่ยแหละไอ้ความรู้สึกตัวนี่แหละไม่รู้จะรักษามันทำไม แทนที่จะปล่อยให้มันตายไปเลยก็ยังไปรักษาสติตัวนั้นไว้ เออนั่นแหละตัวสติเนี่ยเขาไม่ยอมปล่อยพุทธเจ้าว่า สติมันก็ไม่เที่ยงเว้ยอ่าคณิกาเศรษฐีบอกว่านี่เธอเข้าใจหมดแล้วเธอต้องปล่อยสติก็ไม่เที่ยงคณิกาเศรษฐีนั่นเป็นห่วงลูกพุทธเจ้าไปเทศโปรดตรงนั้นเลยให้เห็นไตรลักษณ์พอเห็นแล้วมันไม่เที่ยงสักอย่างนี่ว่ะ แต่รักษาสติไว้ พุทธเจ้าบอกว่าสติก็ไม่เที่ยงแค่นั้นปล่อยสติตัวเดียวบรรลุเลยจบเลยหลุดพ้นตอนนั้นเลย อืม นี่แหละมันรักษาสติจนมันปล่อยตัวมโนวิญญาณไม่ได้ตัวสุดท้าย อืมก็เลยคล้องอยู่ตรงนั้น แต่พวกนี้ก็ดีแล้วแหละไม่เกิดต่อแล้วไปชั้นเดียวอนาคามี เพราะเขามีปัญญามาแต่เขาไม่ยอมปล่อยตัวสุดท้าย <laughs> ถ้าเขาปล่อยจบตั้งแต่ตอนนั้นเลยที่จริงเขาต้องปล่อยตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอีก อืมจับไว้จนถึงวินาทีจะดับขันธ์น่ะ จนสติจนมันนั่นของมันน่ะจนมันไปของมันน่ะไปในภูมินั้นมันติดในภูมินั้นมันรักษาไปจนวินาทีสุดท้ายรักษาตัวตัวสตินั้นไว้ความรู้ตัวนั่นน่ะ มันไม่ยอมปล่อยตัวนั้นเนี่ยนั่นแหละวิชาบางๆนิดเดียวเอง ผมบอกว่าเหมือน เหมือนเมล็ดทรายแล้วอะ เล็กกว่าเมล็ดทรายอีกอะ แต่ไม่ยอมปล่อย ปล่อยก็หลุดเลย อืม แล้วก็มาเจอคลิปอาจารย์
ค่ะ
แล้วมันมั่นใจตรงไหนอะ
มั่นใจเหรอก็เห็นคนเข้ามาแล้วฟังอาจารย์จริงๆก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกฟังบางทีฟังจนปวดหัว
อืม โอ้
ฟังจนปวดหัวแล้วเราปิดแล้วก็มาฟังใหม่
เห็นคนเข้ามาเขาก็เข้าใจกัน
แม่ก็เห็นคนเข้ามาแล้วฟังอาจารย์นี่มันก็คือที่เรารู้ว่า มันไม่มันหมายถึงว่ามันตายแล้วมันมันมันไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์พูดถึงเรื่องนี้บอกอ่ะเราก็เออ
เพราะว่าผมมีสักขีพยานไง
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราเห็นว่าเออคนนั้นเขามาถ้าไม่มีสักขีพยานก็ไม่มาหาผมอยู่แล้ว
เคยตั้งจิตว่าโอ้ยขอให้เจออาจารย์ที่ สามารถพาเราโดยที่เราไม่ต้องมาอะไรมากมาย
อืมอืมเราไม่อยากทรมานตัวเอง นะ
ก็คือเหมือนกับให้เรารู้สึกตัวเราแต่เราก็ทำอยู่นะทำไมเราถึงไม่รู้สึกว่าได้เราได้อะไรเลยอย่างเงี้ยก็เลยเลยตั้งจิตใหม่ค่ะว่าขอให้เจออาจารย์ที่
เออมัน ทำไมต้องทำให้เรารู้สึกตัวล่ะมันก็ไม่ได้อะไรก็มันรู้สึกตัวมันก็รู้สึกอยู่แล้วพอเราไปทำมันก็เกินป้ายไงมันเลยป้ายไปแล้ว
เขาบอกว่า
ซึ่งไอ้รู้ความรู้สึกตัวมันมีเป็นตามธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว
มันก็ไม่รู้อาจารย์พอดีก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์เขาจะบอกเนาะรู้สึกตัวไปเรื่อยๆจนจนมันเต็มอ่ะ
ของชีวิต อันนั้นความคิดของเขา
<laughs> จนมันเต็มเราก็ไม่รู้เราก็เชื่อเขาอะ
อืม เออมันไม่มีเต็มหรอก อืมเต็มแบบนั้นไม่มี ไม่มีเต็มเพราะมันไม่เที่ยงเกิดดับอยู่ตลอดอะไรมันจะเต็มอ่ะ ถูกไหมน้ำขึ้นยังมีน้ำลงเลย ถูกไหมล่ะฮะไม่มีวันมันไม่มีเต็ม
ค่ะ
เต็มมันมันก็ยุบมันเป็นของไม่เที่ยง
อืม
สัจธรรม อืมมีเกิดก็ต้องมีดับมีเจริญก็ต้องมีเสื่อมมันคือสัจธรรมมันเป็นกฎของธรรมชาติเพราะฉะนั้นเอ๊ะมันไม่มีอะไรเต็ม อืมเราปฏิบัติมันไม่มีอะไรให้เราปฏิบัติตั้งแต่แรก นะฮะมันไม่มีใดได้อะไรเสียตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เราค้นหาให้เป็นภาระ เพราะเราไม่เข้าใจถ้าไม่ค้นหาก็ไม่ได้ไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันต้องค้นหามันยังไม่รู้ไง มันยังเป็นอวิชชาอยู่ยังหลงอยู่ ก็เลยได้มาวันนี้ ส่วนเธอ
ก็เอาแบบรวบรัดนิดหน่อยนะครับอาจารย์
อืม
ตัดผมอยู่อย่างเงี้ย ทีนี้เพื่อนเพื่อนที่เป็น ลูกค้าประจำตัดผมด้วยกันเป็นคนปัญญาไม่ค่อยดีปัญญาอ่อนนะครับ
อืม อืม
เขามาตัดผมแล้วก็จะไปไหนไปบริจาคเลือดอย่างนี้
อืม
เขาบริจาคเลือดมาตั้งห้าสิบครั้งเอ๊ะเราเป็นคนดีเราเป็นคนปกติเราไม่เคยทำแบบนี้เลย
อืม
นั่นแหละครับจุดกำเนิดมัน
อืม
ก็เลย เลิกทำสิ่งที่ไม่ดีแล้ว
อืม
บริจาคเลือดเหมือนเขามั่ง
อืม
ประมาณนี้แหละครับ
อืม
แล้วปีถัดมาเนี่ย ก็เลยเริ่มตั้งศีลห้าขึ้นมา
อืม
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะครับมัก
อืม
อะไร เดินเล่นๆไปธรรมดา
อืม อืม
แล้ว ช่วงเดือนพฤษภาหรือมิถุนานี่แหละครับไปเจอคลิปก็ดูคลิปไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับ
เจอคลิปของอาจารย์กำพลนี่แหละครับ
อืม
ยกไม้ยกมือเลยลองทำดูสักเดือนนึงก็ตึง
อืม เอาเธอตัดผมเธอไม่ได้ยกไม้ยกมือเหรอ
ๆยกครับ <laughs> แล้วตึงๆสักพักก็คลิปอาจารย์ดีดขึ้นมาครับเด้งขึ้นมาเอง
อืม อืม
ทีนี้ผมก็เลยฟัง ฟังแรกๆมันเข้าใจไม่ได้ครับแต่ผมผมไม่ได้ปฏิฆาตนะครับแต่คือมันเป็นธรรมะชั้นสูง
อืม อืม
ผมก็เลยวางไว้ก่อนแต่กดติดตามแล้วล่ะครับ
อืม อืม
วางไว้ก่อนทีนี้ก็ฟังกันอื่นไปเรื่อยๆ ก็เห็นคอมเมนต์ของใครไม่รู้ ให้ไปฟังอาจารย์คลิปอาจารย์วิทย์อีกทีนึงอีกอีกหนึ่งนะเขาบอกกันเองนะไม่ได้บอกผมหรอก
อืม
ผมก็เลยกลับไปฟังอีก
อืม
อ้าวมันใช่นี่วะ <laughs> ครับ
อืม มันใช่ยังไง
มัน มันเป็นแก่นครับมันมันใช่หมดเลย
อืม อืม
มัน มันใช่นะครับ <laughs> เท่านั้นแหละครับผมก็เลยฟังมา
อืม อืม
แล้วไม่ได้ปฏิบัติเดินจงกรมไม่ได้ทำอะไรมาสักอย่างไม่ได้ศึกษาธรรมะด้วยครับ
อืม อืม
นั่งสมาธิก็นั่งสมาธิให้เรียนหนังสือได้
อืม
ได้สงบแค่นี้ครับก็ฟังอาจารย์เรื่อยมาแต่ทีนี้
อืม
ฟังมันตัดผมไปด้วยมันมันฟังไม่ได้มันต้องฟังแค่เช้ากับเย็นนะครับ
อืม
ทีนี้ไปเจอคลิปหนึ่งของอาจารย์บอกว่าคนญี่ปุ่นนะครับลูกศิษย์ที่บอกว่าใส่หูฟังไปด้วยฟังไปด้วยนะ
อืม
ผมก็เลยใส่หูฟังไปด้วยตัดผมไปด้วยทีนี้เออมันเริ่มเดินทีนี้ครับ
อืม อืม
นั่นแหละครับจุดกำเนิดมัน
เริ่มมีสติขึ้นมาสติแบบตั้งมั่นกับตัวเอง หรือยังไง
เริ่มรู้ตัวขึ้นครับ
นั่นแหละเขาเรียกสติ
ครับรู้ตัว
มันเริ่มอยู่กับตัวเองมันเริ่มรู้ตัวขึ้นมาเอง
ครับ
อืม
รู้ตัวบ่อยๆ
แล้วก็ฟังอาศัยฟังอาจารย์ไป
พอ ครับแล้วก็เริ่มจับหลักได้อาจารย์นี่มันเป็นภาวนาวิปัสสนานี่หว่าฟังอาจารย์ใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม
มันเริ่ม มันเริ่มเห็นความคิด
อืม
เห็นความรู้สึก
อืม
สติก็อีกส่วนหนึ่งมันเริ่มแยกออกไปทีละสามทีละอันทีละอันทีละอันแต่แต่ก็ยังประคับประคองครับในสภาพจิตครับ
อืมอืม อืมอืม อืม มันยังไม่เป็นปัญญาเลยแต่ประคับประคองมันเกิดสภาวะธรรมขึ้นมา
ครับ แล้วฟัง ฟังอยู่ดีๆครับวันหนึ่งตัดผมเสร็จฟังอาจารย์อยู่ดีๆผมผมไลน์มาบอกอาจารย์ทีหนึ่งแล้วล่ะ
อืม
ฟังอยู่ดีๆ อาจารย์บอกว่า รู้ตัวไหมไอ้ที่มันมีชีวิตอยู่นั่นแหละผมดื้อดื้อขึ้นมาเลย <laughs> เฮ้ย
อืม
มันรู้ไปหมดครับ
อืม
คือเฮ้ยเป็นอะไรวะเนี่ยคำว่าเป็นอะไรนี่ก็รู้
อืม
รู้แล้วก็ดับเห็นแล้วก็ดับตัวเห็นก็
อืม
ไม่รู้เป็นใครเห็นเห็นเองครับ
อืม อืมอืม
แล้วตัวนั้นก็เกิดเองดับเอง
อืม
แล้วทีนี้
สภาวะมันปรากฏ
ก็ดูคนข้างนอกเฮ้ยเราเป็นอะไรวะเนี่ยนี่ตัวนี้ก็เห็นหมด
อืมอืม
ดีใจเฮ้ย ดีใจก็เห็นอีก
อืม
ทีนี้มีเด็กน้อยจะเข้ามาตัดผมอย่างนี้ครับ
อืม
เด็กน้อย ปกติผมจะเกิดความไม่พอใจอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันตัดยากมันดิ้นมันร้อง
เออ เออ
เด็กน้อยตาไปกระทบเป็นเด็กน้อย ไม่พอใจปุ๊บ เอ้าเด็กน้อยล่วงตรงนั้นเลยครับมันล่วงล่วงล่วงหมดเลยครับล่วง
อะไรเนาะ
พอไม่พอใจมันล่วงมันไม่
อารมณ์
ขับอารมณ์ความรู้สึก
เออ อารมณ์มันเข้าไม่ถึงตัวนั้นข้างใน
ขับเวทนาตัวนั้นแหละมันเข้าไม่ถึงตัวใจ
อืม
ก็เห็นตัวใจด้วยเฉย มันเป็นอยู่สักชั่วโมงแล้วครับแล้วก็หล่นไป
อืม
แต่ผมก็เลียซากอยู่เป็นสามอาทิตย์เลยครับเลียซากมันอยากได้นะครับ
อืม
ก็เลยโทรไปบอกพี่หน่อง พี่หน่องผมเป็นอะไรไม่รู้ตอนตอนที่โทรไปก็เป็นอยู่ครับ
อืม
พี่หน่องผมเป็นอะไรไม่รู้ เนี่ยผมเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
อืม
มันรู้ตัวรู้รู้ไปหมดทุกอย่างเลยครับที่เป็นกิริยาออกมาจาก
อืม
นะครับ
อืมเพราะสติมันตั้งมั่นสมาธิมันตั้งมั่นมากแต่มันยังเป็นปัญญามันเลยฟั่มไม่ได้
แล้วมันเห็นได้ ครับแล้วทีนี้มันลูกค้ามาเยอะมันก็ตัดมันก็ล่วงไปตอนไหนก็ไม่รู้เป็นได้สักชั่วโมงครับ
อืม อืม
แล้วทีนี้มันก็ ก็ ก็อยากได้ครับพูดถึงแต่อาจารย์บอกว่ามัน
อืมอืม
มันไม่เที่ยงไม่ต้องไปอยากไม่ต้องไปเลียซากมันอะไรประมาณนี้แหละ
อืม อืมอืมไม่ต้องไปอยาก
ครับ ครับ
อยากก็เป็นทุกข์
พี่หน่องบอกโอ้ตกกระแสแล้วพี่หน่องบอกว่าอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าตกอะไร
อืม อืม ถูกกระแสธรรม
ครับก็ฟังแต่คลิปอาจารย์นั่นแหละ
สภาวะธรรมมันปรากฏ
เออมันปรากฏขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้มันปรากฏในใจตรงต่อหน้าแล้วเป็นสภาพที่แบบโอ้มันใกล้กันมากนิดเดียวเอง
อืม อืมอืม ไม่เกิดได้ไงธรรมะจำศักดิ์สิทธิ์คนฟังมันก็ตื่นได้
ครับ
อืม
แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ฟังมาอีกเรื่อยๆอ๋อเริ่มรู้แล้ว
อืม
ฟังอาจารย์กับตัวความคิดพอความคิดเกิดก็ ตัดตัดสติมันเริ่มมาตัด เราเราต้องประคับประคองให้มันมาตัดความคิดออกตัดความคิดออกแล้วแล้วฟังอาจารย์ต่ออย่างเงี้ย
การตัดความคิดก็ไม่ใช่วิธีที่ถูก
ไม่ตามนั่นแหละครับ
อืมคือมันรู้มันเริ่มรู้
ครับไม่ตาม ครับเริ่มรู้
การตัดการละการวางก็ไม่ใช่เพราะเราต้องใช้มันอยู่ความคิดตัดไม่ได้ตลอดพอเราตัดมันมากๆถ้าการไปตัดปั้งไปตัดไปหยุดไปหยุดไปหยุดมันมันจะกลายเป็นกิเลสซ้อนกิเลส
ครับ ครับ ครับ
กลายเป็นอนุสัยขึ้นมาแล้วกลายเป็นความเคยชินจะไม่เกิดปัญญาก็เลยจะไปหลงอีกสภาวะธรรมอีกด้านหนึ่ง
ครับ
ด้านที่มันเหนือความคิด จะไปยึดเอาตรงนั้นเป็นของจริงอีก
ครับ
อืมไอตัวมโนมันย้ายฝั่งไง อืม
เห็นเห็นมันเกิดแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรนะครับเห็นมันเกิดแล้วก็อ่ะ
อืม
ครับ
เขาเรียกว่าระลึกรู้ระลึกรู้ขึ้นมาแล้วเห็นอาการต่างๆไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
มาฟังต่อครับ ครับมาฟังต่อแล้วมัน มันเห็นภายในเข้ามาลึกเรื่อยๆเรื่อยๆโอ
อืม้
ถ้าฟังไปเรื่อยๆมันต้องเห็นไปลึกๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้เป็นแบบนี้นี่เอง
อืม เห็นไปยนตัววางเฉยเนี่ย
ครับ
<laughs> ที่ยายเห็นน่ะ
แล้วแล้ววันวันหนึ่งผมฟังอยู่มันมันคล้ายๆเห็นว่า
อืม
ตัวความคิดไม่เกิดนะครับ
อืม
คล้ายๆเห็นว่าตัว ตัวตอนที่ฟังอาจารย์อยู่เนี่ยครับคล้ายๆเห็นว่ามีผู้จ้องผู้เพ่งอะไรนี่แหละ
อืม อืม
เหมือนมันไปคอยเช็คตัวนั้นน่ะตัวตัวที่ที่ไม่คิดน่ะ
อืม
มันมีคนเช็คอยู่แน่เลย <laughs> มันรู้ว่า
อืมไอ้นั่นแหละตัวกิเลสอ่ะ
แต่เห็นมันไม่ได้ครับ
อืมเห็นมันไม่ได้ก็มันหลงอยู่มันไม่มีใครเห็นมันหรอก
ครับ
มันต้องทิ้งตัวนั้นแหละ
ครับ คือผมยังหลงเข้าไปในความคิดอยู่
สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าสติระลึกรู้ได้ให้เราเห็นให้เราเกิดปัญญาให้เราเข้าใจว่าความไม่เที่ยงของมันสติระลึกได้การเห็นอย่างเงี้ยก็สติระลึกละรู้ได้แต่เราจะใช้ไม่ใช้หันไปปั๊บเนี่ยมันจำได้สัญญาสังขารมันทำงานเขาเรียกว่าสติระลึกได้ใช้ก็ใช้ถ้าไม่ใช้มันก็ดับไปทุกอย่างเกิดดับตลอดแม้แต่สัญญาสังขารเราเกิดดับหมดเลย เออ ปัญญามันเกิดตรงเนี้ยแต่คนโง่มันจะไปสอนธรรมะ อืมมันเอาเรื่องพวกนี้ไปเล่า อืมอาจารย์ก็เล่า อืม แต่ปรากฏมันอยู่ที่เรามันปรากฏเกิดดับอยู่งั้นแหละสติมันระลึกได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสติมันก็เกิดดับตามพร้อมกันกับสัญญาสังขารน่ะ คนมันไปรักษาสติ เออเหมือนเธอเห็นตรงนู้นตรงนี้แล้วเธอก็อยากได้นั่นแหละพอมันหายไป ก็มันไม่เที่ยงไง อืม เวลาเวลาความคิดเธอหายไปอ่ะ เธอเสียดายไหมเนี่ยเห็นไหม มันคืออะไร เขาเรียกว่าอะไร
ทิชชู่ครับ
เออเสียดายไหมเนี่ย
ไม่เสียดายครับ
คำพูด คำพูดที่พูดว่าเช็ดชู่ ความจำที่จำได้ว่าเช็ดชู่เสียดายไหม
ไม่เสียดายครับ
เออ มันไม่เสียดายหรอก ก็มันไม่ได้มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่น เฮ้ยใจเย็นๆ ใจเย็นครับสต็อปไว้ก่อน